ถ้าคนจะเริ่มต้นเนี่ยเนี่ยจากธุรกิจแบบเดิมจะเริ่มต้นสมมติเอาไม่ใช่ธุรกิจร้านอาหารนะเป็นธุรกิจ ร้านขายของชำเนี่ยจะต้องเริ่มเข้ามา ทำแบบ digital strategy ยังไงนะช่วยอธิบายแบบง่ายๆขั้นตอนง่ายๆคร่าวๆหน่อยเผื่อคนดูจะได้เอาไปเป็นไอเดียได้
ครับมันมันต้องแบ่งทั้งหมดสาม สามด้านหลักๆนะครับ
สามด้านอ่ะฮะ
ด้านแรกเนี่ยคือ นะครับด้านแรกคือสิ่งที่ควรจะต้องทำช่วงโควิด
ครับ
crisis อย่างที่สองเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง องค์กรภายใน เราเรียกว่า internal digital transformation
ครับ
และอย่างที่สามเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงองค์กรภายนอก
อืม
external นะครับ digital transformation คือเปลี่ยนธุรกิจโมเดลของเรา
ครับ
business model ให้ตรงกับ consumption ของลูกค้าที่เปลี่ยนไป
อืม
นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องแรกก่อนเนี่ยสิ่งที่ควรทำช่วงโควิด
ครับ
นะครับ สำหรับธุรกิจไม่ใช่แค่ร้านของชำนะครับ สามารถ apply ได้กับทุกธุรกิจ management ควรจะลดเงินเดือนก่อนนะครับ อย่าลดเงินเดือนพนักงานระดับ first level entry นะครับ low level blue collar อย่าลดเงินเดือนเขาก็พยายาม
อืม ครับ
ลดเงินเดือนที่ management ก่อน เพราะว่า management เนี่ย ถึงแม้ว่าลดเงินเดือนเขาก็ยังอยู่ได้ เพราะเขามี
อ่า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 
saving นะครับ มี C level เนี่ยระดับ C level เนี่ยเขามี saving เขามีหุ้น มีทองคำมีอะไร เขายังใช้ชีวิตอยู่ได้
อืม
แต่ถ้าระดับ first level entry เนี่ย
คือโอเปอเรเตอร์โลก operate
เขา อาจเป็นไรไม่กี่เดือน
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะลดเงินเดือนในระดับล่างที่สุดของ
อืม อืม
organization แต่ควรจะลดเงินเดือนระดับบนที่สุด แต่ถ้ายังไม่ไหวจริงๆเนี่ย ถ้าจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
อ่าลดเงินเดือนคนข้างล่างจริงๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าอย่าไล่คนออกนะครับ
อ่า อื
เพราะว่าคนเนี่ย
ม
เป็น asset ของบริษัท นะครับเขา
อืมอืมอืม
ทำงานร่วมกับเรา สิ่งที่ผมแนะนำคืออาจจะให้ทุกคนทำงานเหลือวันละแค่ สาม วันต่อสัปดาห์ไหม
อ่า
นะครับ แล้วก็ผลัดกันทำงาน แล้วก็ลดเงินเงินเดือนทุกคนเท่ากัน
อ่า
นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไม่มีคนใดคนหนึ่งตกงาน
อ่า อืม
แต่แทนที่จะได้รับเงินเดือน ห้า วันต่อสัปดาห์ก็เฉลี่ยทำกันแค่ผลัดกันทำงานคนละ สาม วันต่อสัปดาห์
อ่า
ก็พอ นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนอยู่รอดช่วงโควิด
อ่า ครับ อืมอืมอืม
ไปได้นะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งของ พนักงานเองเนี่ย ต้อง reskill ตัวเองให้ทัน นะครับเพื่อที่จะให้มัน
อืม
สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร แล้วก็นอกองค์กรที่เราเดี๋ยวจะมา cover กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้บริหารต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงทุกคนในบริษัทเนี่ยต้องช่วยกันนะครับเปลี่ยนแปลงเพราะโลกมันเปลี่ยน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนให้ทันเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง อัปเดต skill set ของตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเกิด
ครับ
crisis หรือไม่เกิด crisis คุณต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้วให้ตรงกับโลกที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง reskill ตัวเองให้ทัน ให้มี skill set ให้มันตรงกับตลาดนะครับให้ช่วยให้บริษัทเนี่ยผ่านวิกฤตไปให้ได้
ครับ อ่า
แต่ถ้าสำหรับใครที่ถูก let go มาแล้วเนี่ย ถูกไล่ออกมาแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าตกใจ เพราะว่าเงินเนี่ย มันเปลี่ยนกระเป๋านะมันไม่ได้หายไปไหน
อืม
ยิ่งตอนนี้เงินมันออกมามากขึ้นอีก
อืม อ่า
สหรัฐปริ้นเงินไม่อั้นเนี่ย เงินมันเปลี่ยนกระเป๋า
อ่า
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณเนี่ยคือต้องดู ในขณะที่บางบริษัทไล่พนักงานออกนะครับ บางบริษัทเนี่ยรับพนักงานแทบจะไม่ทัน
อ่า อ่าอ่าจริง
นะครับ เช่น
จริง
เช่นบริษัทอะไร เช่นบริษัทที่ประหยัดเวลาให้กับทุกคนนะครับ เช่นตอนนี้ที่เมื่อก่อนรับทำความสะอาดบ้านให้กับทุกคนนะครับ
อ่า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 
เป็นแพลตฟอร์มเรียกแม่บ้านเนี่ย ตอนนี้เขาก็รับมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโควิดด้วย
อื
ก็รับพนักงานกันไม่ทัน
ม อ่า
นะครับ หรือ Delivery
ครับ
ตอนนี้เห็นเห็นเห็นรูปไหมครับเอ่อ Kerry อะครับ ของวางเต็มไปหมดเลยครับ
ของ ใช่ใช่
พนักงานส่ง ไม่ทัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางบริษัทที่โตอย่างมหาศาลนะครับ
อ่า อ่า
เงินมันแค่เปลี่ยนกระเป๋า เพราะฉะนั้นถ้าใครถูกไล่ออกแล้วเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าอันไหนคือ sunrise industry อย่าไปสมัครบริษัทที่เป็น sunset นะครับ
อ่าก็คือที่กำลังขาลงอ่าครับ
เพราะว่า ครับ เพราะว่าคุณจะก็จะใช้ skill set เดิมๆอ่าสุดท้ายมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนโทรเลขอะครับ หรือเป็นเหมือนโทรไปต่างประเทศเสียนาทีสามสิบบาทหกสิบบาท
อืม
ซึ่งคนไม่ค่อยใช้แล้วนะครับ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปหาวงการที่มันโทรฟรี ถูกไหมครับ Facebook Google พวกนี้ครับ
ครับ
มันคือ Sunrise Industry นะครับ
อืม อื
FinTech
ม
นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน skill set ของคุณนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เป็นวงการที่โตมากขึ้นเรื่อยๆ จำนวนพนักงานที่เขาต้องการเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สิ่งที่สามารถทำได้เลย อันไหนที่ ซี อี โอ ทำเนี่ย สิ่งที่แจ็คมาพูดอันนึงเนี่ย ผมชอบมาก
ครับ
เขาบอกว่า ซี อี โอ หรือ leader เนี่ย หน้าที่ของ leader คือตอนที่ทุกอย่างมันดีไปหมดเนี่ย
อืม
หน้าที่ของ leader คือต้องคิดสิ่งที่แย่ที่สุดไว้ก่อน
อ
ให้คิดสิ่งที่แย่ที่สุด
ื ม
ในขณะที่ทุกอย่างมันดีไปหมด เพราะฉะนั้น
อืม
บริษัทที่ดีจริงๆเนี่ย หรือเราเรียกว่า great companies เนี่ย เขาจะอยู่รอดช่วงโควิด
ครับ
เพราะว่า leadership เขาคิดเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
แล้วก็มีการเตรียมตัว
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่ง crisis เนี่ยมันจะ differentiate นะครับ ระหว่างบริษัทดีมากๆ กับบริษัทที่ธรรมดา นะครับ great companies กับ
อืม
good companies นะครับ
อ่า
แล้วสังเกตว่าทุกๆ crisis เนี่ย จะมีบริษัทที่เปลี่ยนแปลงโลกเกิดขึ้นตลอดนะครับ หลังจากปี
อ่าถูก
สองพันแปด ก็เกิด crisis หลังจากเกิด crisis ก็เกิดบริษัทที่เปลี่ยนแปลงโลก หลังจากปีสองพัน
ครับ
crisis มาก็มีบริษัทที่เปลี่ยนแปลงโลกเกิดขึ้นมา หลังจากโควิดเนี่ย
อ่า
ก็จะมีบริษัทที่เป็น great companies เนี่ยเกิดขึ้นมา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของซี
ครับ
อี โอ เนี่ยคือคิดสิ่งที่แย่ที่สุดไว้ก่อนตอนที่ทุกอย่างมันดีไปหมด
ครับ
แล้วเวลาตอนที่ทุกอย่างมันแย่ที่สุดเนี่ย
ครับ
หน้าที่ของ leadership คือให้คิดสิ่งที่ดีที่สุดไปก่อน
อ่า
นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บ หลังจากที่เราทำได้เลยเป็น quick win เนี่ย คือลดต้นทุนนะครับ ลองพยายามอย่า let go ของคนนะครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาคนเป็น
ครับ
asset นะครับ
อืมอืมอืมอันนี้
ถ้าผมเป็น ซี อี โอ เราเลือกได้แค่ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งเนี่ย ผมจะเลือกเรื่องของคน นะครับเพราะคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโอกาสหรือหรือจะเป็นวิกฤต
อืมอืม
มันจะมาจากคนทั้งหมดเลยเป็น root cause ของทุกอย่าง นะครับสำคัญมาก
อืม
หรือวิธีการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะลองต่อรองค่าเช่าพื้นที่ไหม
อ่า
ใช่ไหมครับอ่าลองลดอย่างอื่นดู ลดทางด้านอื่น
ครับ ครับ
นะครับ ลดต้นทุนทางด้านอื่น อะไรที่เป็น capex หรือแบบต้นทุนหนักๆ ที่ต้องลงทุนซ้ำๆเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
เราควรจะเปลี่ยน business model ได้แล้ว
อ
นะครับ
ืมโอเค
อันนี้ก็คือสิ่งที่ quick win สิ่งที่ควรทำช่วงโควิด นะครับ
ครับข้อที่สอง
อย่างที่สองที่เราจะควรควรจะคุยกันเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรที่เราเรียกว่า internal
เดี๋ยว ครับ
digital transformation ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วไม่ว่าจะ
ครับ
เกิดโควิดหรือไม่เกิดโควิด เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วโตแบบก้าวกระโดดด้วย เป็น exponential
ครับ อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้น mindset ของผู้บริหารก็คือวิธีการทำงานมันก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะโลกมันเปลี่ยน เราจะทำงานแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว
อืมอืม
เพราะว่าทำงานแบบเดิมๆเนี่ย output หรือ result มันก็เป็นเหมือนเดิม
ครับ
มันอาจจะใช้ได้ในยุคที่มันโตแบบ linear ที่มันยังไม่ได้โตแบบก้าวกระโดด
อืม อืม
นะครับ มันยัง keep up ทัน แต่ตอนนี้โลกมันโตแบบก้าวกระโดดเนี่ย expectation มันสูงมากของลูกค้า ใช่ไหมครับ competition มันสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้
ใช่ใช่ ครับ
result แบบใหม่ output แบบใหม่เนี่ย วิธีการทำงาน input มันก็ต้องเปลี่ยน ไม่งั้น output มันไม่เปลี่ยน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน ต้อง reskill worker นะครับ employee ทุกคนในในองค์กร นะครับอย่างแรกที่จะต้องทำเนี่ยก็คือต้องมี
ครับ
mindset ที่ว่าอะไรที่ automate ได้ ควรจะ automate
ครับ
นะครับไม่ควรจะใช้คนทำอะไรที่ทำซ้ำๆ
อืม ทำซ้ำๆไม่ได้เกิด value มากขึ้น
คอมพิวเตอร์ทำดีกว่าคนอยู่แล้ว ควรใช้คอมพิวเตอร์ทำนะครับ automate ทุกฟังก์ชัน
อ่าครับ
เพราะเพราะว่าอะไรเราจะสามารถลด นะครับ capex หรือ opex
อืม
ต้นทุนในการ run ธุรกิจได้มหาศาลเลย เพื่อที่จะเอาคนที่ว่างขึ้นเนี่ยมา reskill เขาไปเปิดบริการอันอื่นที่สร้างมูลค่าให้กับลูกค้าได้ดีขึ้น
อ่ะครับ อืม
ซึ่งมันก็จะมีแอปต่างๆ ตอนหลาย ๆ อย่างที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดีดีขึ้น ยกตัวอย่างอย่างแอป
อืม
ทางด้านบัญชีเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราต้องใช้คน นักบัญชีมหาศาลในการมานั่ง
ครับ
reconcile นะครับงบ
อ่า
ว่า invoice ตรงกับเงินเข้าออกแบงค์ทุก transaction ไหม
อืม
ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันก็มี cloud service ที่เรียกว่า Xero หรือ QuickBooks ซึ่งเป็นออนไลน์แอปมีทั้งแอปในมือถือทั้งแอปใน
ครับ
desktop
ครับ
ซึ่งสามารถ auto sync นะครับ auto reconcile มันจะลิงก์กับ bank account ทุกแบงก์ในเมืองไทย นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลด
อืม
general ledger ของเราเนี่ยแล้วมันจะ auto reconcile ให้เลย โดยที่ไม่ใช้คนมานักบัญชีมา bookkeeper นะครับมา print อ่า print bank statement ออกมาหนึ่งตึกนะครับแล้วก็
เออ
invoice มาหนึ่งตึก แล้วก็นั่งเอาปากกาขีดว่าตรงไหม
ใช่ใช่กว่าจะมานั่งทำกว่าจะ
นะครับ
process แค่คิดถึงก็ปวดหัวแล้วฮะปวดหัวแทน
ครับ อันนี้อันนี้ใช้คอมพิวเตอร์ทำเลย มันลิงก์กับแบงก์ทุกๆ transaction เงินเข้าออกแบงก์เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในซอฟต์แวร์อันนี้ แล้วเราก็อัปโหลด invoice เข้าไป
อ่า
general ledger เข้าไปถ่ายรูป invoice มันก็ auto fill ให้เลยใน general ledger
อ
นะครับแล้วมันก็จะ reconcile ให้เลย
ื ม
พอ reconcile เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงกับ bank statement กดแค่ปุ่มเดียวครับ
ครับ
พี แอนด์ แอล มาแล้ว income statement balance sheet ออกมาเองเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งผูกสูตรอะไรเลย
เออ
มันก็ช่วยในการผลิต
ม
output นะครับ
เพิ่ม output อ่าอ่า
ได้เร็วขึ้นประหยัดต้นทุน นะครับลดความผิดพลาดในองค์กร
อ่า
นะครับที่ทำงานด้วยคน มันแค่นี้ก็สามารถทำให้ชนะคู่แข่งได้ละในทางด้านของบัญชี
ครับ
หรือมันก็จะมีแอปที่ Evernote อย่างเงี้ยครับช่วยจดแทนที่จะใช้กระดาษ เวลาเข้าประชุมทีก็จดในกระดาษ กว่าจะแชร์โน้ตที่ประชุมเสร็จเนี่ยมีคน
อ่า
หนึ่งร้อย คน หนึ่งพัน คนมานั่งซีร็อกกระดาษแชร์เดินไม่รู้กี่ชั้น
เออ
แค่นี้มันเป็นเวลาที่เสียไปไม่รู้ต่อปีเนี่ยกี่เดือนที่เสียไป
อื ม
อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้พอจดเสร็จปุ๊บ
อ่า
swipe แค่ครั้งเดียวเนี่ยแชร์ให้คน หนึ่งร้อย คน หนึ่งพัน คนเห็นได้เลย
ทีเดียว
นะครับมันก็เพิ่ม productivity
ใช่
ซึ่งความจริงเนี่ย management ไม่จำเป็นต้องไล่พนักงานออกนะครับ
ครับ
ถ้าไม่สามารถลดต้นทุนได้แล้วเนี่ยเราหันมาเพิ่ม productivity แทนไหม
อ่าเอออันเนี้ย
นะครับมันก็เป็นอีก option หนึ่ง ในการเอาแอปพวกนี้มาเพิ่ม
challenge มาก
productivity ให้กับองค์กร
อืม
input เท่าเดิมแต่ output มหาศาลมากขึ้น โดยการเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้เราทำงานแบบฉลาดขึ้น
ครับ อ่าโอเค
นะครับ มันก็จะมีแอปต่างๆนะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนธุรกิจ business model ยังไง ยังไงก็ต้องต้องการคนนะครับในการช่วยกันเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีคนไม่มีพนักงานก็ไม่มีแขนขาในการ
อืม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 
สร้างการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะเป็นตั้งแต่
ครับ
root cause ถ้าเปลี่ยนไม่ทัน หรือจะเป็นโอกาส
อ่า
ถ้าเขาเปลี่ยนทัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็น
ครับ
asset ถ้าคุณเป็น leader คุณก็ต้อง improve asset ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องมีโปรแกรมเช่นให้พนักงานกู้ไหมเพื่อที่จะให้เขาเงินมีเงินมาส่วนหนึ่งมา
เยี่ยม
stock up supplies เก็บไว้ที่บ้านช่วงที่ล็อกดาวน์ใช่ไหมครับมีเงินส่วนหนึ่งสำหรับคนที่
อ่า
กินเดือนต่อเดือนเนี่ยครับแล้วก็ลดเงินเดือนของ
ครับ
management ก่อนเพราะเขาอยู่รอดเขามีหุ้นมีมีทองคำมีอะไรเก็บไว้อยู่แล้วระดับ C level นะครับแต่ระดับ
อ่า ครับ ครับ
first level entry อาจจะให้กู้ไหม ถ้าไม่ให้กู้ก็ผลัดกัน
ระดับคนหน้างานอ่า
ให้กู้เพื่อที่จะซื้อ supply เก็บมาเก็บอาหารเก็บไว้ที่บ้านช่วงล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
work from home ก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ให้เขาเพื่อที่จะทำงาน
อ่า
มี stand up scrum ทุกวันผ่าน Zoom ผ่านอะไร มี daily actionable report ในช่องอะไรครับก็เปลี่ยนวิธีการทำงาน
อ่า อ่า
นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าลดลดคนจริงๆเนี่ยลองอีกวิธีหนึ่งคือลดเงินเดือนทุกคนเท่ากัน แล้วก็ให้ทำงานผลัดกันคนละสามวันต่อสัปดาห์แทนที่จะเป็นห้าวันต่อสัปดาห์
อ่า ครับ
จะได้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยโดนกระทบเต็มที่โดยโดยการถูกไล่ออกแต่ถ้าถูกไล่ออกแล้วก็ต้องดูครับเป็นช่วงที่ถ้าใครมีเวลามีเงินเก็บเนี่ยผมว่าก็เป็นช่วงที่ดีนะครับในการ
ครับ
take some time off นะครับเพื่อที่จะมา อ่า reskill ตัวเองคิดศึกษาเทรนด์แล้วก็ค่อยกลับไปใน
ครับ
workforce ใหม่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการทำอาชีพอะไรอยู่ในวงการไหน เรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปสมัครในวงการที่เป็นขาขึ้น
อืม
sunrise อย่าไปลงในวงการที่เป็น sunset นะครับ
อืม อืมอืม ครับ
สำหรับผู้ประกอบการก็ต้องมี digital strategy นะครับเปลี่ยนทั้งในองค์กรทั้งนอกองค์กร
ครับ ครับ
ในองค์กรที่ผมพูดไปมันก็มี สามสิบ แอป แต่ไอเดียหลักหลักๆก็คือ การเอา cloud service ต่างๆ แอปต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนวิธีการทำงาน
ครับ
ลดต้นทุน เพิ่ม productivity
ครับ
นะครับ automate ทุกอย่าง อะไรที่ automate ได้ก็ automate
อา
ซึ่งผมแนะนำให้ไปดูคลิปคุณสุทธิชัยหยุ่น
ความยืดหยุ่นอาที่ให้สัมภาษณ์
นะครับที่ผมคุยเรื่องของสามสิบ
ครับ
แอป ในการเปลี่ยนแปลงองค์กร
อา ครับ
นะครับ
เยี่ยมเลยครับ
เสร็จปุ๊บ อย่างที่สามเนี่ยที่จะต้องทำเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยคือต้องมีเป็น external digital transformation นะครับ
External Digital Transformation อะฮะ
คือเปลี่ยน business model นะครับหน้าที่ของ leader เนี่ยก็คือต้อง
อา
spot consumption trend ว่าต่อในอนาคตเนี่ย consumption habit ของลูกค้ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง อย่าง Airbnb อย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาเห็นชัดเจนว่าคนไม่ต้องการพักโรงแรมหรูๆอย่างเดียวแล้ว
อืมๆ ครับ อืม
เหมือนคนยุคที่แล้ว แต่เขาต้องการเป็นซื้อประสบการณ์ที่ว่าได้เป็นเจ้าของปราสาทที่อังกฤษสักหนึ่งวันใช่ไหมครับกระท่อมริมทะเลอะไรเงี้ยครับ
อา อืม
ริมภูเขาริมหน้าผา
ครับ
สักหนึ่งวันเป็นประสบการณ์แบบ
อา
sharing economy นะครับ Airbnb เขาเข้าใจถึงผู้บริโภค
ครับ
หรือ Amazon Go เนี่ยครับ
อืม
ห้างอื่นทยอยปิดสาขา เขาเปิดสาขาสวนทางโตอย่างมหาศาล สามพัน สาขาภายในปีหน้าเนี่ยครับ
อืม
นะครับกำไรนะครับหลายพันล้าน ซึ่งเขาเข้าใจว่าผู้บริโภคคือชอบนะครับในการไปหยิบสินค้า
ครับ
แต่เขาแค่ขี้เกียจเสียเวลาต่อคิว
อืม
แค่นั้นเอง
อืมๆครับ
เขาก็เลยมี Amazon Go Technology ให้เขาเดินออกไปได้เลย ซื้อแซนด์วิชภายใน สิบสอง วิ สิบสี่ วินาทีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หยิบแล้วก็เดินออกไปได้เลย
ครับ อา
นะครับ ซึ่งเขาก็ทยอย take over ห้างต่างๆที่ปิดตัวไป โตสวนทาง
อืม
ซึ่งหน้าที่ของผู้บริหารคือต้อง
ครับ
spot consumption trend แล้วก็ต้องมีเป็น digital strategy ให้เจอ เพราะว่าเราอยู่ในยุค
อา
Internet Century แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันต้องออนไลน์ต้องประหยัดเวลาให้กับคน
ครับ
สุดท้ายต้นทุนในการเปิดบริษัทมันถูกมากๆครับในยุคนี้เพราะว่ามันเป็น
ครับ ครับ
cloud มันเป็น open source หมดแล้ว
ครับ
แปลว่าคุณต้องลองคิดดูว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย product ผลิตภัณฑ์หรือการบริการของคุณเนี่ย
ครับ
ดีที่สุดจริงหรือยัง
อา
ถ้ายังไม่ดีเนี่ย
อา
make assumption ไว้เลยว่าจะมีคนอื่นมาให้บริการแทนคุณ
ๆ ๆ ครับครับ
ทุกวงการอย่างที่ผมบอกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยขนาด เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เขาคิดว่าเขามีบริการที่ดีอยู่แล้วเนี่ยวางทุกหน้าปากซอย
อา อา
คนยังไม่เดินออกไปซื้อน้ำเองเลย ทุกวันนี้
ถูก
ตอนนี้เซเว่น
ครับ
อีเลฟเว่น ยังต้องมันหันมาทำ delivery อะครับ
Really อาใช่
มาส่งเองแล้วนะครับอีกหน่อยแมคโครนี่คือส่งแป้งส่งอะไรไปร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องให้ร้านก๋วยเตี๋ยวมาซื้อที่แมคโครอีกต่อไปสิ่งที่ผมบอกคือทุกยุคทุกสมัยเนี่ย
ครับ ครับ
demand ไม่เคยเปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนคือ supply equation
ครับ อา
คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้การบริการของคุณ หรือผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆทุกยุคทุกสมัยให้ดีขึ้นตลอดเวลา
อา ครับ
ถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่เนี่ยจะมีคนอื่นมาแทนที่คุณตลอด เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีเป็น digital strategy ให้เคลียร์มากขึ้น สิ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือ
ครับ
วงการที่จะเป็น the new normal ที่เห็นได้ชัดเลย ยกตัวอย่างอย่างการเรียนออนไลน์เนี่ยมาแน่นอน
อาใช่
เพราะว่าหลังจากสามสิบ วันยังไงมหาลัยก็ต้องเปิด
ใช่
สอนนักเรียนอยู่ดี
ใช่
โรงเรียนก็ต้องเปิด มันก็จะสอนกันออนไลน์มากขึ้น เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็น the new normal หรือจะเป็นเรื่องของ healthcare มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า telemedicine
อา
telehealth ซึ่งสมมุติผมเป็นหมอเนี่ย ใครป่วยก็คุยอย่างนี้ได้เลย
อา คุยกับหมอได้เลย
ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลเสี่ยงติดเชื้อแล้ว
ถูก
แล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดรถติดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเรียกว่า
อา
telehealth นะครับการปรึกษาหมอออนไลน์
ครับ
ซึ่งความจริงบางโรคเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปหาที่โรงพยาบาลก็ได้ แค่คุยกันแค่นี้ก็รู้แล้ว อาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้
อ่า
นะครับ แค่ปรึกษา และอีกเทรนด์หนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ healthcare คนจะให้ความสำคัญถึง healthcare มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องของ uh, climate change พวก uh, global warming แทนที่จะให้คนถือถุงพลาสติก หรือลด global warming air pollution ให้
อ่า ให้มลพิษทางอากาศลดลงอ่า
ให้ ครับ พวกนี้ก็เป็นโอกาสทางธุรกิจทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะมี awareness มากขึ้น บริษัทต่างๆ ก็จะในอนาคตไม่ใช่บริษัทที่ทำกำไรอย่างเดียวแล้วคนจะชื่นชมแล้ว บริษัทที่เขาเปิดมาเนี่ยช่วยโลกยังไงบ้างเรื่องของ global warming สังเกตว่าตอนนี้ทุกบริษัทก็จะเริ่มบริจาคหน้ากากใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่
เจลล้างมือ เพื่อที่จะเพิ่มแบรนด์ของตัวเองให้
สร้าง awareness อ่า
ให้สังคมยอมรับมากขึ้น
อ่าว่าทำเพื่อสังคมนะในช่วงลำบากซื้อใจคน
นะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ ครับเทรนด์ทางด้านนี้มันก็มา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้บริหารคือต้อง spot consumption trend แต่ก่อนที่จะ spot consumption trend ให้เจอเนี่ยผมแนะนำว่าผู้บริหารทุกคนควรจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า design thinking ก่อน ก่อนที่จะมี digital transformation
Design Thinking ครับ
บางทีถ้าเราทำ design thinking เนี่ยเราจะรู้ความจริงว่าผู้บริหารที่เป็น C level ทุกคนที่ตื่นมาทำงานทุกวันเนี่ยยังเห็นไม่ตรงกันเลยว่าบริษัทเปิดขึ้นมาเพื่ออะไร ความจริงมันสำคัญมากสำคัญทุกอย่างพอเราทำ design thinking ปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าบริษัทนี้เปิดขึ้นมาเพื่ออะไร
ครับ ครับ
mission vision เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร
ครับ
แล้ว การที่บริษัทที่จะเป็น great company จริงๆเนี่ย mission and vision เนี่ยมันก็สำคัญมาก ในการสร้างบริษัทที่เป็น
อ่าอ่า ครับ
long lasting company คุณต้องเข้าไปถึง
ครับ
fundamental อะครับว่าอะไรที่มัน
พื้นฐาน
ยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นทุกยุคทุกสมัยคนก็ต้องกินข้าว
อ่า อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่างเจฟเบโซสเนี่ยเขาตั้งบริษัทเขารู้เลยว่าไม่ว่าจะผ่านทุกยุคทุกสมัยยังไง คนต้องการของที่มีคุณภาพดีในราคาที่ถูกที่สุด มันไม่เคยเปลี่ยน เพราะฉะนั้น Amazon เขาไม่จำเป็นต้องขายแค่หนังสือแล้วเขาขายทุกอย่างที่มีคุณภาพดีที่สุดในราคาที่ถูกที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มตั้งแต่
ได้
mission vision ในองค์กร พอแข็งแรงปุ๊บ
ครับ
เราก็ต้องมานั่งสร้างวัฒนธรรมในองค์กร ต้องสร้างวัฒนธรรมยังไงให้คนเนี่ยไม่กลัวที่จะล้มเหลว
ครับ
กล้าที่จะทดลอง experiment ยิ่งบริษัทคุณใหญ่เท่าไหร่ ผมบอกได้เลยว่าจำนวนการล้มเหลวต้องยิ่งมากขึ้น
อืม
metric ที่ ซี อี โอ ควรจะมีในการนับหนึ่งอันก็คือจำนวน fail experiment เพราะว่ายิ่งคุณทดลองเยอะเนี่ย โอกาสที่ล้มเหลวคุณก็เยอะจะโตขึ้น
อ่า
in parallel อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องอย่าให้ทุกคนกลัวที่จะ experiment
ปวดหัว
อย่าง Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ เนี่ย คือ top down approach ซี
ครับ
อี โอ สั่งมาว่ามือถือต้อง หนึ่ง โทรออกได้ สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สาม เล่นเกมงูได้จบ ใช่ไหมครับ
อ่า จบเลย
นี่คือ top down ถึงไม่อยู่ไม่รอด แต่พอเป็น iPhone ปุ๊บ Steve Jobs ไม่ต้องสั่งนะครับว่ามือถือมันทำอะไรได้บ้าง คนทั่วโลกช่วยกันคิดนะครับ
อา
ว่า หนึ่ง มือถือเรียก่แท็กซี่ได้ สอง มือถือสั่งอาหารได้ใช่ไหมครับสาม
อ่าอ่า
มือถือสร้างรูปภาพได้ ปรากฏว่า iPhone สร้างหลาย ๆ industry ขึ้นมาเลย เป็น billion dollar industry ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย สร้าง Instagram สร้าง
เออ
Grab สร้าง Uber ใช่ไหมครับมันเป็น
ครับ
open source เพราะฉะนั้น innovation เนี่ย
ครับ
มันควรจะเป็นฐานล่างให้เข้าถึงคนให้มากที่สุดนะครับ ในองค์กรก็เช่นเดียวกัน
ครับ
innovation ไม่ควรจะมาจาก top down ถ้ามาจาก top down เมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
guarantee failure แน่นอน เพราะว่าซี
ครับ
อี โอหนึ่งคนคิดสู้คน หนึ่งร้อย คนหนึ่งคน
อ่า
หนึ่งพัน คนไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากคุณจะเป็น Steve Jobs นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งเลยที่เป็นระบบ
<laughs>
คล้ายๆระบบ monarchy ซึ่ง ก็ต้องไปอ่านในหนังสือนะครับ Build to Last มันจะเป็น exceptional company จริงๆนะ
Build to last build ที่แปลว่าสร้างนะ build to สร้างเพื่อที่จะไปจุดสุดท้าย last L A S T
ให้อยู่คงทนนะครับ Build to Last
อ่า build to last อ่าโอเคอ่ะงั้นผมอยากให้สุดท้ายนี้นะครับท็อปได้แบบว่าให้แนวคิดอ่ะเมื่อกี้มันเป็นบริษัทนะอยากให้อะไรแบบว่ากับคนทั่วไปชาวบ้านธรรมดานะที่ไม่ได้เป็น ซี อี โอ เป็นคนแบบเนี้ยทั่วไปทำงานหรือแบบอยากหารายได้เสริมทั่วไปเนี่ยท็อปมีอะไรอยากจะฝากทิ้งไว้ครับคนกลุ่มนี้นะทางบ้านนะครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่น่าตื่นเต้น
ครับ
มากที่สุดนะครับช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ
ครับ
มันไม่มียุคไหนแล้วครับที่เราสามารถสร้างบริษัทที่มีมูลค่า สามหมื่น กว่าล้านได้ภายในแค่ generation เดียว อย่าง Amazon ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้เวลา ยี่สิบ ปีกว่าจะเป็นยูนิคอร์น สามหมื่น กว่าล้านใช่ไหมครับ
ครับ
Facebook เหลือแค่ สิบ ปีหารครึ่งนะครับเป็นยูนิคอร์น
ครับ
สามหมื่น กว่าล้าน Harvard Mark Zuckerberg ก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะครับ อยู่ใน Harvard Dorm Room เป็นเด็กคนหนึ่งที่เรียนมาในมหาลัยสร้าง Facebook ขึ้นมา หรือ Uber ใช้เวลา หก ปีเป็นยูนิคอร์นนะครับ
อ่า
Airbnb สาม ปีเป็นยูนิคอร์น สามหมื่น กว่าล้าน
อ่า
Luckin Coffee ประเทศจีน สิบแปด เดือนนะครับ
โอ้โห
ปีครึ่งเป็นยูนิคอร์น
ปีครึ่งอ่า
ถ้ามาถามอากงอาม่าเราเนี่ยว่าคุณจะสร้างบริษัทที่มีมูลค่า สามหมื่น กว่าล้านเนี่ยเขาคงไม่มีทางเชื่อ ต้องใช้เวลาประมาณ สี่ห้า generation นู่นกว่าจะเข้าถึงคน
อ่า
สุดท้ายยุคพวกเรามันอยู่ในยุคที่ทั่วโลกมันเข้าถึงกันหมดแล้วอะครับ ผ่านขยับแค่นิ้วโป้งอันเดียวอะครับ
อืม ครับ
คนอื่นลงทุนให้กับเรา รุ่นพี่เราลงทุนให้หมดแล้วเนี่ยให้กับสภาพแวดล้อมให้มันพร้อมหมดทุกอย่าง รู้ไหมครับว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย คนจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตถึง ห้าพัน ล้านคนทั่วโลก ยิ่ง เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ย ถ้าคุณไม่มี Digital Strategy สมมติ assumption แบบดีที่สุดไปเลย maximum market size ก็คือ เจ็ดสิบ ล้านคน คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคน
อ่าอ่า
นี่คือคิดในเคสที่ดีที่สุด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่ เจ็ดสิบ
อ่า
ล้านคนจะขับไปซื้อร้านคุณ
อ่าอ่าครับ
ที่เดียว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองเป็น มี digital strategy เมื่อไหร่เนี่ย คุณสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าห้าพัน
ครับ อืม
ล้านคนได้ ในปีนี้ที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
อืม
เราต้องลงทุนอินเทอร์เน็ตเองไหมครับ ไม่ต้องลงทุน ใช่ไหมครับ
ใช่
เราต้องลงทุนในการเปิดหน้าร้านเองไหมครับ ไม่ต้องลงทุน เพราะว่าทุกคนมีมือถือขยับแค่นิ้วโป้ง เข้าถึงบริการของคุณได้อยู่แล้ว เข้าถึงผลิตภัณฑ์ของคุณได้ทันที
ครับ
แล้วอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า payment การชำระเงินเนี่ย มันจะเหมือนกับการส่งอีเมล มันจะ global แล้ว
อ่า
มันจะไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทย ซึ่งอุปสรรคอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยคือ
ครับ
payment
การจ่ายเงินอ่าอ่า
โอนเงินทีจะโอนข้ามประเทศเนี่ยต้องเสียห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องมีค่าแปลภาษา คุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ รอไปอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
ผ่าน Swift ผ่านอะไรเต็มไปหมด
ครับ ครับ
แต่อีก ห้า ปี อีก สิบ ปีเนี่ย การโอนมูลค่ามันจะเหมือนกับการส่งข้อความ
ครับ
มันจะ global frictionless แล้วก็ได้รับเงินทันที แปลว่า
เหมือนส่ง อืมครับ
ถ้าใครมี digital strategy เนี่ย จิ๊กซอว์ต่างๆ
อืม
มันจะทยอย unlock ให้กับเราครับ
อืม
ทั้งจิ๊กซอว์แรกคือข้อมูลการเข้าไม่ถึงข้อมูลตอนนี้ใครอยากจะรู้อะไรก็ search หา Google เข้าถึงหมดแล้ว
อ่า ครับ
จิ๊กซอว์ที่สองคือการเข้าไม่ถึงลูกค้า
อืม
ตอนนี้ Steve Jobs ก็เอามือถือใส่กระเป๋าลูกค้าทุกคน ขยับแค่นิ้วโป้งเข้าถึงบริการของคุณ เข้าถึงผลิตภัณฑ์ของคุณได้แล้ว
ถูก
จิ๊กซอว์ที่สาม Cloud Service มี Cloud เต็มไปหมดเลย ไม่ต้องมานั่งลงทุนใน private server ใช้แอปต่างๆในการรันธุรกิจได้หมดแล้วนะครับเข้าถึงลูกค้า
ครับ
อย่างที่สี่ payment จะเป็นจิ๊กซอว์โอนมูลค่ากันเหมือนส่งข้อความนะครับ
ครับ
แล้วคุณจะไม่ได้แข่งแค่หน้าปากซอยต่อไป แต่คุณจะแข่งกับคนทั่วโลก
อ๋อ
และ market size ก็จะใหญ่มาก อีกหน่อยก็จะมีเป็น
ครับ
internet from the sky นะครับ พวกบอลลูนอินเทอร์เน็ตที่บินผ่านทวีปแอฟริกา ใช่ไหมครับที่บินรอบหนึ่งสองสามเดือน ผ่านรอบโลกได้ สิบหก ครั้งรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะทำให้คนอีก เจ็ดพัน ล้านคนจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตทั้งหมด
อ่า
แปลว่า market size จะใหญ่มากมายมหาศาลเลย หน้าที่ของคุณคืออย่าทำทุกอย่าง
ครับ
ทำอะไรให้ดีที่สุดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีที่สุดไปเลย
ครับ
นะครับ และให้เข้าถึงคนจำนวนมาก
อ่า
ที่สุด นะเพราะเราอยู่ในยุคที่การเข้าถึงคนมันง่ายมากๆจำนวนมหาศาลเนี่ยง่ายมากๆแล้ว และการแข่งขันมันก็สูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าทำทุกอย่างทำให้อย่างเดียวก็พอแต่ให้ดีที่สุดไปเลย แล้วก็
อ่า
สเกลให้ใหญ่ นะสเกลให้กับคนทั่วโลก
อ่า ถือว่าอันนี้เจ็บจบแบบชัดเจนมากนะครับผมมองเลยว่ายุคนี้
นะครับ
มันท็อปเป็นอีกหลักฐานนะหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันนะที่พี่เชื่อว่าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเขย่าอุตสาหกรรม หนึ่งได้นะครับเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่เนี่ยทำไว้หมดแล้วฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณมีความ อ่ามีความเก่งมีความเฉพาะด้านนะอันเนี้ยมันจะขยายให้คุณเข้าถึงผู้คนอีกมากมายที่เขายังรอทักษะเขายังรอองค์ความรู้เขายังรอสวิตและบริการของคุณเพื่อจะไปแก้ปัญหาให้กับเขาได้นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณท็อปนะที่มาให้ความรู้ฟรีวันนี้นะครับแบบโอ้โหแบบผมเชื่อว่าใครจะได้หลายคนเนี่ยฟังแล้วก็ต้องปรับตัวเนาะเพราะว่าถ้าสุดท้ายคุณไม่ปรับเปลี่ยนคุณไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะผมชอบคำพูดที่ท็อปก็คือมันจะเหมือนโทรเลขอะคุณจะยึดติดความสำเร็จเดิมๆที่คุณเคยผ่านมาวันนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วโลกมันเปลี่ยนแบบ exponential ก็คือก้าวกระโดดนะคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ผมความเป็นไปได้นี่เห็นชัดมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องปรับตัวให้ทันกับโลกดิจิตอลแน่ๆเลย แล้วก็เราต้องเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ เราต้องมีพื้นที่ยืนในสังคมออนไลน์ เพื่อจะสร้างตัวตนแล้วก็ยึด keyword ของเราให้ได้ ซึ่งมันเป็นความรู้ที่ไม่มีสอนที่ไหนครับ
ผมมีความคิดก่อนที่จะเข้ามาว่าเฮ้ยโลกออนไลน์ คือมันอยากจะเข้าไปสู่อ่ะมันอยากจะไปทำอยากจะไปอะไรแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงช้าไปกว่าคนอื่นแล้วครับ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมได้จริงๆคือผมได้ยินว่าเฮ้ยเราเองอ่ะก็สามารถเริ่มได้และมันก็เริ่มได้แบบจาก mindset เราด้วย จริง ๆ วันนี้มันแอบจะเริ่มง่ายกว่าสมัยก่อนด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาเชื่อมเราให้เราเข้าไปทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราได้เห็นสถานะตอนนี้เออว่าตอนนี้โลกเป็นยังไง แล้วเทรนด์ปีนี้เป็นยังไงอันนี้คือผมชอบมาก
จริงๆ สิ่งที่ชอบมาก ๆ ในวันนี้คือในเรื่องของ Digital Asset ครับ เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ในยุคใหม่ คือคนรุ่นใหม่จำเป็นจะต้องมีสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลครับ พูดอะไรแล้วก็คนเชื่อถือแล้วสามารถ convert เป็นรายได้ของเราได้ ซึ่งตรงเนี้ยอยากจะแนะนำให้คนรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่โลกดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆ YouTube Twitter Facebook อะไรเนี่ยให้สร้างตัวตนให้เราสร้างประโยชน์ในแพลตฟอร์มนั้นๆ แล้วเราก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ ซึ่ง เป็นเรื่องที่งานสัมมนานี้สอนเรื่องนี้ให้กับผมเยอะมากแล้วคิดว่าจะเอาไปปรับใช้ในวันข้างหน้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ